ช่องนิยายเสียงแต่งเองพากย์เองโดยป้านวลชวนฟังค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ป้านวลก็มาสวัสดีช้าไปหน่อยนะคะ ใกล้จะพ้นเทศกาลสงกรานต์กันแล้ว นั่นก็เป็นเพราะว่าป้านวลแต่งนิยายยังไม่เสร็จค่ะ ก็กะว่าเดี๋ยวจะสวัสดีทุกท่าน ทั้งผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของป้านวลพร้อมๆกันเลยทีเดียวพร้อมกับคลิปนี้นะคะ ป้านวลก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกนี้นะคะ ขอดลบันดาลพรทั้งหลายที่ดีให้แก่ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ผู้ติดตามของป้านวลค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ ประสบแต่สิ่งดีห่างไกลความทุกข์ค่ะ แล้วก็ คลิปนิยายเสียง ของคลิปนี้นะคะ คลิปนิยายเสียงอันนี้เป็นแบบสองตอนจบค่ะ แต่งและพากย์เองโดยป้านวลชวนฟังนะคะ ป้านวลแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงผู้ฟังเท่านั้น แต่ว่าก็พยายามที่จะสอดแทรกข้อคิดเตือนใจบางอย่างลงไปค่ะ หากท่านผู้ใด ได้รับประโยชน์จากคลิปที่ป้านวลจัดทำขึ้นบ้างไม่มากก็น้อยป้านวลก็ดีใจค่ะ แต่ว่าหากมีจุดไหนที่ยังบกพร่อง ผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงใจท่านผู้ฟังนะคะ ป้านวลก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เราไปฟังนิยายเสียงเรื่องใหม่ของป้านวลกันเลยเนี่ย กันเลยดีกว่านะคะ นิยายเสียงเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเลขาสาวเก็บตกค่ะ เราไปรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋ออย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้านวลแล้วก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆจากทางช่องเราได้นะคะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ
เลขาสาวเก็บตกตอนที่หนึ่ง ยายจ๋า เป็นไงบ้างจ๊ะ พอมีแรงไหม ไข้ยายลดลงบ้างแล้ว เช้านี้ละดาว่าจะไปซื้อโจ๊กเจ้าโปรดของยายให้นะจ๊ะ ยายกินแต่ข้าวต้มฝีมือละดามาหลายวันแล้ว คงเบื่อแย่ ไม่เบื่อหรอกลูก สิ้นเปลืองเปล่าๆ อะไรยายก็กินได้ ไม่สิ้นเปลืองอะไรนักหนาหรอกจ้า เดี๋ยวละดาให้เขาใส่ไข่ด้วย กำลังวังชายายจะได้เพิ่มขึ้นเยอะๆเลย ดีไหมจ๊ะ คนเป็นหลานหัวเราะ เธออยากให้ยายขำไปกับเธอด้วย ยายจะได้มีกำลังใจอยู่กับเธอไปนานๆ ยายชอบคิดว่ายายเป็นภาระของเธอเสมอ ซึ่งไม่ใช่เลย ชีวิตของเธอจะมีวันนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มียายของเธอดูแลเธอมาจนโต มันเปลืองเปล่าๆ ลดาเอ้ย จะให้ยายกินไข่อีกสักกี่ลูก มันก็คงจะยื้อยายได้อีกไม่นาน สังขารคนเรามันก็อย่างนี้แหละลูก แก่แล้วไม่มีอะไรดี ยิ่งมีโรคประจำตัวแบบยาย ท้ายประโยค คนชราถอนหายใจหนัก เบื่อหน่ายกับร่างกายที่เป็นอยู่ ร่างกายที่เป็นเหมือนรังของโรคไปเสียแล้ว ยายอย่าพูดอย่างนี้นะจ๊ะ ลดาไม่อยากฟังเลย ถ้ายายไม่สู้ ใครจะอยู่เป็นกำลังใจให้ลดาล่ะ ลดาไม่อยากอยู่ตัวคนเดียว หญิงสาวโผล่เข้ากอดยายน้ำตาซึม เอาละเอาละ ไม่ต้องร้อง ยายจะอยู่ให้นานจนลดาเบื่อไปเลย รีบไปซื้อโจ๊กที่ว่านั่นมาเถอะ ยายอยากกินแล้ว ยายแจ่มรีบเปลี่ยนบรรยากาศการสนทนา ด้วยรู้ว่าตัวเองสร้างความหดหู่ให้กับหลานรักเสียแล้ว ลดาหลานสาวของนางเป็นเด็กดีที่อาภัพ ลูกสาวของนางเมื่อครั้งยังเป็นสาวละอ่อน อายุพอๆกับลดาในตอนนี้ มาขอนางไปทำงานโรงงานในเมืองกรุง ตอนนั้นจันแรม ลูกสาวของนางเกิดไปได้เสียกับคนงานในโรงงานเดียวกัน ก็อยู่กินกันเอง โดยไม่ได้ตบไม่ได้แต่ง นางเองก็ใช้ชีวิตอยู่บ้านนอก โดยไม่เคยได้รับรู้เรื่องราวพวกนี้เลย เพราะถึงช่วงหลัง ลูกสาวของนางจะห่างการติดต่อกับนางไป แต่ทุกๆเดือน ลูกสาวก็จะส่งเงินมาให้นางใช้ไม่เคยขาด มากบ้างน้อยบ้าง ก็แล้วแต่คนเป็นลูกจะมีในตอนนั้น ซึ่งยายแจ่มเองก็เข้าใจว่า ในเมืองกรุงค่าใช้จ่ายก็คงสูง นางเองตอนนั้นก็อายุยังไม่มากจนทำอะไรไม่ไหว อีกทั้งสามีของนางก็เพิ่งตายจากไปได้เพียงปีเศษ ยายแจ่มก็เลยอยู่ตัวคนเดียว อาศัยทำขนมไทยเล็กๆน้อยๆขาย ก็มีรายได้พออยู่ได้ และพอมีเงินเก็บอยู่บ้างเล็กน้อย ครั้งสุดท้ายที่ยายแจ่มได้เจอลูกสาว ก่อนที่จันแรมจะหอบลูกติดท้องกลับมาก็คือ งานศพตาศักดิ์สามีของนางเอง ในครั้งนั้น จันแรมยังทันได้กลับมาดูใจคนเป็นพ่อ หลังจากนั้นไม่นาน ราวสองเดือน จันแรมกลับมาหาผู้เป็นแม่ พร้อมคำขอโทษและน้ำตาที่นองหน้า สารภาพว่า ตอนนี้ลูกสาวของนางท้องได้สามเดือนแล้ว ส่วนผู้ชายที่เป็นพ่อของลดา เป็นผู้ชายเจ้าชู้ที่ทำงานอยู่โรงงานเดียวกัน ทันทีที่จันแรมไปปรึกษาว่าเธอตั้งท้อง ผู้ชายคนนั้นก็ตีจากทันที แบบไม่รับผิดชอบ และยังสารภาพกับจันแรมว่า เขาเองมีเมียอยู่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดแล้ว จันแรมเองทั้งอับอายเพื่อนๆที่โรงงานและไม่อยากที่จะไปเป็นมือที่สามของครอบครัวใคร จึงตัดสินใจหอบลูกในท้องกลับมาหาแม่ที่บ้านเกิด ยายแจ่มเองไม่อยากซ้ำเติมลูกสาว หัวอกคนเป็นแม่น่ะ ต้องคนเป็นแม่ด้วยกันถึงจะรู้ ถ้าถามจากใจว่า นางอายชาวบ้านแถวนั้นไหม ก็มีบ้างแหละ แต่อะไรจะสำคัญไปกว่าลูกกว่าหลานล่ะ คำนินทาของคน มีปากก็พูดไป เหนื่อยเดี๋ยวก็หยุดไปเอง ชีวิตคนเราต่างคนต่างก็ต้องดิ้นรนทำมาหากิน ไม่มีใครมาสนใจใครได้ตลอดไปหรอก อีกอย่าง ตัวนางเองก็ใช่ว่าจะหาสามีได้ดีกว่าลูกสาวนัก ตาศักดิ์ตาของลดา คู่ชีวิตของนาง ไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ก็จริง แต่นี่ก็สิงนักดื่ม ไอตอนเลือกมาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่พออยู่ๆกันไป คำว่าคนเรามันเปลี่ยนแปลงกันได้เนี่ย นางเพิ่งรู้ซึ้งแก่ใจดี คนเราคบคนแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น ตาศักดิ์เองตอนไม่ดื่มก็ดีอยู่หรอก แต่พอเหล้าเข้าปากเท่านั้นแหละ จากคนเงียบๆก็เปลี่ยนเป็นคนช่างโวยวายทันที แล้วก็ต้องมีเรื่องมีราวทะเลาะกันกับนางไม่ได้เว้น ยังดีที่ยังทะเลาะกันเบาๆ ไม่ได้มีการลงมือลงไม้ ยายแจ่มก็ได้แต่รำคาญ หนักเข้ายายแจ่มเองครานที่จะทะเลาะด้วย เพราะบ่นเพราะห้ามทีไรก็เป็นเรื่อง แกก็เลยปล่อยเลยตามเลย ก็ใครเล่าจะไปบังคับชีวิตใครได้ และแล้วในที่สุดคู่ชีวิตของแกก็มีอันต้องเป็นไปเพราะเหล้า เมื่อยายแจ่มไม่ห้าม ตาศักดิ์ก็ยิ่งเพลิดเพลิน ดื่มหนักเข้าจนเป็นมะเร็งตับไปนะสิ ตอนบั้นปลายชีวิตนี่ ก่อนจะตาย ครางโอดโอยไม่ได้หยุดหย่อน ยายแจ่มเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ แต่ใครเล่าจะช่วยได้ ในเมื่อตนทำตนเอง ยายแจ่มเองทำได้แค่ช่วยดูแลกันไปตามมีตามเกิด จนวาระสุดท้ายของชีวิต ส่วนเพื่อนที่ชวนกันดื่มกินจะมีสภาพอย่างนี้ พ่อเจ็บป่วยเข้า หายหัวกันไปหมด ไม่เห็นมีใครมาดูดำดูดี นอกจากคนที่ทะเลาะกันทุกวันอย่างแกนี่แหละ หลังจากตาศักดิ์จากไปไม่นาน จันแรมซึ่งกลับมาคลอดลูก และเลี้ยงลดาได้ราวปีเศษ ก็กลับไปทำงานในเมืองกรุงอีก โดยฝากลดาไว้ให้แกเลี้ยงดู ลดาเองถูกยายแจ่มเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย มันก็แทบจะไม่ต่างกับลดาเหมือนลูกของยายแจ่มเองนั่นแหละ เมื่อลดาโตขึ้นอายุราวสักเจ็ดขวบ จันแรมก็มาจากไปเสียอีก จากอุบัติเหตุ เพราะต้องการกลับมาเยี่ยมบ้านนี่ละ ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอน ยายแจ่มไม่เคยคิดมาก่อนว่า ตัวแกเองจะต้องมาทำศพลูกสาว เหมือนอย่างที่เขาว่ากันว่า หัวงอกเผาหัวดำ ครานี้หลานแกเลยกำพร้าทั้งพ่อและแม่เลยทีเดียว ถึงแม้เรื่องราวของจันแรมจะผ่านไปนานแล้ว แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีพวกชอบหยิบยกขึ้นมาพูดเป็นพักๆ บางครั้งก็พูดราวกับเห็นใจในความอาภัพของหลานสาวของนาง จนลดาเองซึ่งกำลังเริ่มโต เก็บเอาคำถามพวกนี้มาถามยายแจ่มอยู่บ่อยๆ ยายแจ่มไม่รู้จะทำเช่นไร ก็ได้แต่เล่าไปตามความจริง เพราะถึงนางไม่พูดความจริง หากลดาไปถามหาความจริงจากคนอื่น ก็คงไม่ผิดกัน ยายแจ่มสอนให้ลดาทำหูทวนลม อย่าเก็บเอาคำพวกนั้นมาคิดมาก เพราะถึงเก็บมาคิดแล้วก็ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น มีแต่บั่นทอนกำลังใจตัวเอง อีกอย่าง ยายแจ่มบอกให้ลดาดูชีวิตของแม่ตัวเองเป็นบทเรียนสอนใจ ซึ่งหลานสาวก็ดูจะเชื่อฟังคนเป็นยายไม่น้อย ลดาเป็นเด็กดี ไม่เคยดื้อกับผู้เป็นยายเลย ยายแจ่มก็เลยทั้งรักทั้งสงสารหลานสาวตนนัก ที่เขาว่ากันว่าในดีมีเสีย ในเสียมีดี คงจะเป็นเพราะลดาโดนตอกย้ำเรื่องแม่มาก หลานสาวของนางแทบจะไม่สนใจเรื่องผู้ชายเลย อาจเป็นเพราะในใจลึกๆลดาเองอาจกลัวว่าตัวเองจะเจอผู้ชายแบบที่แม่เจอก็เป็นได้ จนลดาเริ่มโตเป็นสาว แม้ลดาจะไม่สนใจผู้ชาย แต่เด็กหนุ่มในละแวกเดียวกัน ก็คอยมาวุ่นวายกับหลานสาวของนางอยู่เรื่อยๆ ยายแจ่มเห็นแล้วทั้งกลัวและไม่สบายใจ จึงชวนหลานขึ้นมาในวันหนึ่ง ลดา หนูอยากเข้าไปเรียนในกรุงเทพไหมลูก ทำไมยายถามอย่างนี้ล่ะจ๊ะ ก็ยายอยากรู้ ก็อยากนะจ๊ะ แต่ถ้าให้ไปแล้วต้องทิ้งยายอยู่ที่นี่คนเดียว ลดาไม่ไป ที่ยายถาม เพราะลดากำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้วไม่ใช่หรอ จะได้ตัดสินใจได้ อยู่ที่นี่เราก็ไม่ได้มีที่ทางอะไรให้ต้องห่วง เช่าเขาอยู่ ยายพอมีเงินเก็บอยู่บ้าง ถ้าลดาสอบเข้ามหาวิทยาลัยในเมืองกรุงได้ เราสองคนไปตายเอาดาบหน้า หาห้องเช่าในตลาดที่ราคาไม่แพง ค้าขายขนม หนูก็เรียนไป ยายก็ขายของเอาแบบที่พอจะทำไหว ยายน่ะมันไม้ใกล้ฝั่งแล้ว หนูไปเรียนเมืองกรุง อาจจะพอมีช่องทาง มีโอกาสในชีวิตที่ดีกว่าอยู่ที่นี่นะ ยายพูดจริงเหรอจ๊ะ จริงสิ หนูก็ดูเรื่องเรียน หาลู่ทางของเราตั้งแต่เนิ่นๆเลย เราจะย้ายไปเมืองกรุงกันละคราวนี้ ยายแจ่มดีใจที่แกคิดไม่ผิด วันนี้สิ่งที่คิดไว้ก็สำเร็จจนได้ ลดาภาจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยของรัฐได้สำเร็จสมดังที่แกกับหลานสาวหวังไว้ หากแกต้องจากไปจริงๆ ลดาเองก็เอาตัวรอดได้แล้ว ตอนนี้ยายแจ่มเองก็ไม่ได้ค้าขายอะไรแล้ว เพราะลดาเรียนจบจนทำงานเป็นเลขามาได้ราวสองเดือน หลานสาวก็ขอร้องให้แกหยุดขายของอยู่บ่อยๆ อีกทั้งช่วงหลังสุขภาพร่างกายของยายแจ่มเองก็ไม่ค่อยดีนัก คนเป็นยายเลยยินยอมทำตามคำขอร้องของหลานสาวเสียที อารันสมัครสมานไพบูลย์หนุ่มหล่อนักธุรกิจทายาทเจ้าของโรงแรมดังในเมืองกรุงเพิ่งแยกจากปาร์ตี้กับผองเพื่อนเมื่อตอนใกล้ฟ้าสาง ขณะที่กำลังขับรถกลับบ้านเขาเห็นร้านโจ๊กที่เปิดขายอยู่ข้างทาง เกิดอยากนึกซื้อไปฝากผู้เป็นย่าขึ้นมาก็เลยแวะลงไปซื้อเป็นอาหารเช้ามื้อพิเศษให้คุณย่าของเขา ชายหนุ่มก็รู้ดีว่าท่านเองคงจะอดค่อนแคะเขาไม่ได้ว่าเขาซื้อมาเอาใจท่านกรณีที่เที่ยวจนเช้าอย่างนี้ ลดาภาขี่จักรยานออกมาซื้อโจ๊กให้ยายแจ่มแต่เช้าเพราะเธอเองก็ต้องรีบกลับไปเตรียมตัวไปทำงาน พอเดินใกล้จะถึงหน้าร้านโจ๊กก็เห็นชายคนหนึ่งจดจดจ้องจ้องที่กระเป๋ากางเกงตรงบั้นท้ายของชายหนุ่มที่แต่งตัวดี หญิงสาวรีบสาวเท้าเข้าไปใกล้คนที่กำลังจะเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว แล้วแอบกระซิบบอกเบาๆกับเขาว่า คุณ ระวังหน่อย คุณกำลังจะโดนล้วงกระเป๋า เขารีบเอามือตะปบไปที่กระเป๋าหลังทั้งสองข้างและจริงอย่างที่หญิงสาวบอกมือของเขาสัมผัสเข้ากับมือสากๆเขารีบเอี้ยวตัวมองพบว่ามีผู้ชายแต่งตัวโทรมๆรีบวิ่งหนีไปทันที ดีที่กระเป๋าสตางค์ของเขายังคงอยู่ในที่ของมันดังเดิม รีบหันกลับมาขอบใจหญิงสาวผู้หวังดีเมื่อสักครู่ ก็ถึงกับตะลึงไม่น้อยกับความน่ารักของผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้า ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรค่ะ ยังดีที่กระเป๋ายังอยู่ ถ้าไม่ได้คุณผมคงเสียกระเป๋าให้โจรไปแล้ว ชายหนุ่มมองดูเธอและประเมินว่าเธอคงเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเป็นแน่ อย่าหาว่าผมดูถูกเลยนะ คิดว่านี่เป็นสินน้ำใจจากผมเขายื่นแบงค์พันสองใบให้กับเธอ ไม่เป็นไรค่ะแค่คำขอบคุณเมื่อกี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณเป็นฉันคุณก็คงทำแบบเดียวกันนี่แหละ ทั้งสองคนไม่ทันได้ตอบโต้อะไรกันมากนัก โจ๊กที่ชายหนุ่มสั่งไว้ก็เสร็จพอดี ชายหนุ่มจ่ายเงินค่าโจ๊ก แล้วหันไปส่งยิ้มหวานให้กับหญิงสาวที่เขาประทับใจอีกครั้ง เดินกลับไปที่รถ แต่ยังไม่ยอมออกรถขับกลับบ้าน ในใจครุ่นคิด ทำยังไงจะได้รู้จักเธอมากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่สมองของเขาสั่งการ ลดาเองเมื่อซื้อโจ๊กของตัวเองและยายแจ่มเสร็จ เธอก็เดินไปซื้อปาท่องโก๋ที่ร้านที่ตั้งอยู่ข้างๆกัน จากนั้นรีบตรงดิ่งไปที่จักรยานคู่ใจ แล้วรีบถีบกลับไปหายายที่บ้านทันที ถีบไปได้สักพัก ได้ยินเสียงแตรรถบีบไล่หลัง ทำเอาเธอตกใจ หญิงสาวตัดสินใจถีบรถจักรยานให้เร็วขึ้น เพราะตอนนั้นยังเช้ามาก บนถนนยังไม่ค่อยมีผู้คนหรือรถรามากนัก แต่รถเก๋งหรูหราคันนั้นที่ขับตามเธอก็ยังบีบแตรใส่เธอไม่หยุด ลดากลัวเป็นมิจฉาชีพอย่างในข่าวที่ว่าชอบสร้างสถานการณ์ เธอก็ยิ่งปั่นหนี อารันเองก็ไม่รู้จะทำเช่นไร เขาอยากให้เธอหยุดรถมาคุยกันก่อน แต่หญิงสาวก็เอาแต่หนีเขาท่าเดียว จนชายหนุ่มต้องรีบเร่งเครื่องขึ้นไป แล้วจอดรถรอเธออยู่ ลงมาโบกรถให้นักปั่นเท้าไฟลงมาเจรจากันก่อน พอเห็นหน้าเขาถนัดตา หญิงสาวก็หายตกใจ คุณมีอะไรคะ ก็ผมยังไม่ได้ตอบแทนอะไรคุณเลย ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉันบอกแล้วว่าไม่เป็นไรเลย มันเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เล็กน้อยของคุณ แต่เรื่องใหญ่ของผม ลดาถอนหายใจ ดิฉันต้องรีบกลับค่ะ ถอยเถอะนะคะ จะรีบเอาโจ๊กไปให้คุณยายทาน แล้วเดี๋ยวดิฉันต้องรีบแต่งตัวไปทำงานอีก คุณทำงานแล้วเหรอ ผมคิดว่าคุณยังเป็นนักศึกษาอยู่ หน้าเด็กชะมัด เขาชมหญิงสาวในใจ ดิฉันก็เป็นนักศึกษาจบใหม่นี่แหละค่ะ เพิ่งเริ่มงานได้สองเดือน ถ้าวันนี้ดิฉันไปสาย คงแย่แน่ๆ คุณทำงานแล้ว ตำแหน่งอะไร ดิฉันเป็นเลขาค่ะ เลขา ชายหนุ่มรำพึงกับตัวเอง เขาไม่เคยมีเลขาผู้หญิงเสียด้วย เลขาคนปัจจุบันของเขาก็เป็นผู้ชาย เพราะอะไรนะหรอ เพราะเขาฟังกิตติศัพท์เลขาแต่ละคนของเหล่าบรรดาเพื่อนๆมาเยอะนะสิ เพื่อนบางคนเล่าว่า เลขาผู้หญิงบางคนตั้งใจเข้ามาจับเจ้านายเป็นสามี เพราะถ้าพวกหล่อนทำสำเร็จ ก็หมายถึงหล่อนจะได้สามีรวย ไม่ต่างจากขยับฐานะตัวเองขึ้นมาร่ำรวยโดยเร็วได้โดยง่าย แต่ก็ไม่ใช่เลขาทุกคนที่เป็นแบบนั้นหรอกนะ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ เพื่อนบางคนเป็นลูกหลานเศรษฐีแบบเขานี่แหละ ที่หลงเสน่ห์เลขา จนต้องงอนง้อขอให้เลื่อนขั้นจากเลขาขึ้นมาเป็นภรรยาแทนก็มี ก็มีอีกเหมือนกัน ผู้หญิงที่กลัวรักต่างชนชั้น กว่าเพื่อนของเขาจะคว้าเลขามาย้ายตำแหน่งเป็นภรรยาได้ก็ถึงกับหืดขึ้นคอ ส่วนเขาผู้รักสถานะโสด เลยตัดปัญหาโดยการมีเลขาชายเสียเลย ไม่ยุ่งยาก สั่งงานก็ง่าย ไม่ต้องกลัวด้วยว่าจะพูดจาอะไรรุนแรงไปหรือเปล่า อีกอย่าง เขาเกลียดการถูกผู้หญิงจับเป็นที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงมีเงิน หรือไม่มีเงินก็ตาม แต่ตอนนี้กฎเหล็กของเขาเกิดล้มคลืนกระทันหัน เขาชักอยากมีเลขาเป็นผู้หญิง และเกิดอยากขโมยเลขาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง คนนี้ต้องคนนี้เท่านั้น ดิฉันขอตัวจริงๆนะคะ อย่างที่บอกไป เดี๋ยวดิฉันเตรียมตัวไปทำงานไม่ทัน เดี๋ยว สนใจมาทำงานกับผมไหม คุณเป็นคนขยันและรับผิดชอบในหน้าที่ดี ผมชอบ นาทีนี้อารันคิดอะไรไม่ออก จึงชวนหญิงสาวไปทำงานด้วยเลยเสียดื้อๆ คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ ว่ามา ดิฉันเพิ่งเข้าทำงานเองค่ะ ยังไม่ผ่านโปรเลย แล้วก็ยังไม่อยากเปลี่ยนงานค่ะ อีกอย่างประสบการณ์ดิฉันเองก็ยังน้อย กลัวทำคุณผิดหวัง ขอตัวนะคะ หญิงสาวตั้งท่าจะถีบจักรยานหนีเขาไป เขาคว้าตรงมือจับบังคับรถไว้ อ้าว นี่แถวนี้มีร้านปาท่องโก๋ด้วยหรอ เขามองไปที่ถุงที่แขวนอยู่บนแฮนด์รถของหญิงสาว ผมไม่ทันมอง นี่ผมก็ซื้อโจ๊กไปฝากคุณย่าของผม ท่านชอบทานปาท่องโก๋คู่กับโจ๊กมากเลย สงสารคุณย่า อดทานเลยเพราะผมเซ่อซ่าไม่ทันเห็น งั้นแบ่งของฉันไปให้คุณย่าคุณก็ได้ค่ะ ลดาตัดสินใจแบ่งส่วนของเธอให้ย่าของเขา รีบๆหน่อยค่ะ คุณไปหยิบถุงโจ๊กของคุณมาหยิบปาท่องโก๋ในนี้ไปสิคะ ดิฉันแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง แบ่งให้ผม เขาย้ำถาม ก็ใช่สิคะ เร็วเข้า ฉันมีคุณยาย ฉันเข้าใจว่าคุณคิดอะไร เร็วๆเข้าค่ะ ดิฉันต้องรีบไป เธอเร่งเขา ชายหนุ่มรีบวิ่งไปที่รถ หยิบถุงโจ๊กตามหญิงสาวสั่ง ลดาเทปาท่องโกในถุงกระดาษของเธอ ลงในถุงก๊อบแก๊ปที่ใส่โจ๊กของเขา เป็นปาท่องโกตัวใหญ่ๆสองตัว ผมขอเบอร์โทรติดต่อคุณได้ไหม ลดาเองไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะมาไม้ไหนกับเธอกันแน่ หญิงสาวไม่ได้ตอบรับ เธอทำท่าทางอึกอัก จนอารันแน่ใจว่าเขาคงไม่มีทางได้เบอร์โทรติดต่อจากเธอแน่ เขารีบเปิดกระเป๋าสตางค์หยิบนามบัตรของเขาส่งให้เธอ นี่นามบัตรของผม เผื่อวันข้างหน้าคุณมีปัญหาอะไรที่ผมพอช่วยได้ คุณติดต่อผมได้ทันที เธอจ้องตาเขานิ่งนาน นึกงงกับผู้ชายคนนี้ แต่เอาเถอะ รับไว้ก่อนก็ได้ ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ ขอบคุณค่ะ เธอยื่นมือไปรับไว้ แล้วบอกกับเขาว่า ไปก่อนนะคะ พร้อมทั้งรีบปั่นจักรยานหน้าตั้ง กลับบ้านหายายทันที ทำไมหายไปนานนักล่ะลดา ยายแจ่มอดตั้งคำถามไม่ได้ ทันทีที่เห็นหน้าหลานสาว เพราะปกติลดาไปซื้อโจ๊กจะไม่ใช้เวลานานขนาดนี้ ลดาเองก็รีบจัดโจ๊กของเธอกับยายใส่ชาม ปากก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ยายฟังไปด้วย แหม สำคัญนัก นี่เขาจีบลดาหลานยายใช่ไหม ยายแจ่มหัวเราะขำแซวหลานสาว คงไม่ใช่หรอกจะยาย เขาอาจอยากตอบแทนลดาจริงๆก็ได้ ลดาเองก็ระวังระวังไว้นะ ยิ่งเป็นคนมีเงินนี่ยิ่งต้องระวัง เกิดลดาไปรักไปชอบเขาเข้าจริงๆ น้ำตาจะเช็ดหัวเข่าเอาลูก คนมีเงิน เขาก็อยากให้ลูกให้หลาน รักชอบคนระดับเดียวกันนั่นแหละ เคยได้ยินไหมลูก เรือล่มในหนอง ทองจะไปไหน ที่เขาชวนลดาไปทำงานกับเขา ลดาปฏิเสธเขาไปแล้วจ้า ยายอย่าห่วงเลย ทานโจ๊กเยอะๆเลยนะจ๊ะ นี่ปาท่องโก๋ ลดาฉีกใส่ในโจ๊กให้แล้วจ้ะ มันจะได้นิ่มๆนะยายเนอะ ยายแจ่มพยักหน้า ยิ้มให้หลานสาว ไม่เสียแรงเลย ที่เลี้ยงหลานสาวมาจนโต แค่นี้แหละ คนแก่ก็ชื่นใจเหลือเกินแล้ว อารันตรงเข้าบ้าน โจ๊กที่ซื้อมาฝากคุณย่าตอนนี้ไม่ร้อนนักแล้ว เป็นแต่เพียงอุ่นๆ เขาจึงสั่งให้คนรับใช้ในบ้านนำไปอุ่นให้คุณย่าของเขาร้อนๆเลยทีเดียว ยังไงยังไง กลับจนฟ้าสางเชียวนะ คุณย่าครับ พอดีนนท์มันเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก เพื่อนๆก็เลยเลี้ยงต้อนรับมันกลับมานะครับ อีกอย่างไม่ได้เจอกันนาน ก็เลยมีเรื่องคุยกันเยอะไปหมด นี่ครับ ผมซื้อของโปรดมาฝากคุณย่าด้วย อะไรล่ะ ก็อาหารเช้าอร่อยๆไงครับ โจ๊กร้อนๆพร้อมไข่ลวก พิเศษตรงที่ เช้านี้ตอนลงไปซื้อโจ๊กให้คุณย่า ผมเจอนางฟ้า แหมสมบัติสำนวนนักนะเรา อยากเล่าอะไรก็ว่ามา หน้าตาแกตอนนี้นะอารัน ถ้าไม่ได้เล่าให้ย่าฟัง คงอกแตกตาย ชายหนุ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณย่าของเขาฟังตั้งแต่แรกที่หญิงสาวช่วยบอกเขาเรื่องที่เขากำลังจะโดนล้วงกระเป๋าไปจนถึงเรื่องที่หญิงสาวแบ่งปาท่องโก๋ของเธอให้เขาด้วย แหม นี่ตกหลุมรักกระทันหันเหรอตารัน นี่ฉันกำลังจะได้หลานสะใภ้แบบไม่ทันตั้งตัวงั้นสิ คุณหญิงรัติการถามหลานชายคนเดียวที่เธอเลี้ยงดูมา ตอนนี้ครอบครัวเธอก็มีเพียงเธอกับอารันนี่แหละ แม่ของอารันตายไปตั้งแต่อารันยังเด็ก ส่วนลูกชายเธอก็เพิ่งเป็นมะเร็งจากไปได้สักสามปีแล้ว ปีนี้หลานชายของเธออายุอานามก็ปาเข้าไปสามสิบกว่าๆยังไม่เคยเห็นว่าจะพาหญิงสาวที่ไหนมาแนะนำในฐานะคนรักกับคนเป็นย่าเลยสักครั้ง แต่นี่อยู่ๆก็มาปลาบปลื้มกับผู้หญิงที่เพิ่งรู้จักในเวลาไม่กี่นาทีเสียมากมาย แล้วนี่เขาชื่อเสียงเรียงนามว่าไงล่ะยะ ว่าแย่จริงครับ ผมไม่รู้ ลืมถามเธอเลย มัวแต่คิดหาวิธีที่จะติดต่อกับเธอ แล้วได้ไหม ไอ้วิธีที่แกว่าน่ะ คนเป็นหลานชายส่ายหน้า แต่เธอก็รับนามบัตรของผมไปนะครับ รับไปแล้วไง หล่อนไม่ติดต่อมาก็จบเฮ ผู้ชายอะไร จีบผู้หญิงยังไม่รู้แม้แต่ชื่อเขาเลย โธ่คุณย่าก็ ผมมีชื่อเฉพาะให้เขาอยู่แล้วนี่ครับ คุณนางฟ้า ฉันนะ เพิ่งเห็นแกเวอร์สุดๆกับคราวนี้แหละอารัน แต่คุณย่าครับ ว่าแต่ว่า คุณย่าจะไม่กีดกันผมใช่ไหมครับ ผู้หญิงที่ผมชอบเขา ดูแล้วท่าทางไม่ได้ร่ำรวยอะไร ขี่จักรยานเก่าๆหน่อย แต่ถูกใจผม เอาเธอเอาเธอ ฉันไม่ใช่คุณหญิงย่าในนิยายนะ ที่ต้องมากีดกันความรักของลูกของหลาน ขอแค่ให้ดีจริงอย่างแกว่า ย่าก็ดีใจ โล่งอกไปหน่อยครับ แบบนี้ผมจะได้ออกตัวจีบเธอได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องมากังวลอะไรอีก คุณหญิงรัติการยิ้มให้หลานชาย เชิญเธอจ้า กลัวจะตกม้าตายเสียก่อน รูปหล่อเสียเปล่า คารมคมคาย ลูกล่อลูกชน ไม่มีเอาซะเลย ก็ผมถูกคุณย่าเลี้ยงดูมาอย่างดีนี่ครับ ความกระล่อนผมก็เลยไม่ค่อยมี แหม ไม่ต้องมาทำยกความดีความชอบให้ย่าหรอก ไปฝึกคำหวานจีบสาวเถอะ ครับ หลานชายรับคำเสียงอ่อย เราทานโจ๊กกันเถอะครับ เดี๋ยวผมทานเสร็จ ต้องขอตัวคุณย่าไปนอนฝันหวานสักหน่อยแล้วครับ แล้ววันนี้ไม่เข้าไปที่โรงแรมหรอ ไม่ไหวจริงๆครับ เดี๋ยวผมโทรสั่งงานยงยุทธ เลขาผมให้ช่วยจัดการแทนให้ อ้าว แล้วที่แกชวนเข้ามาเป็นเลขา แล้วยงยุทธแกจะทำยังไงกับเขาล่ะ ไม่ยากหรอกครับคุณย่า ผมก็ตั้งตำแหน่งใหม่ขึ้นมาให้เขา เพิ่มเงินเดือนให้เขาอีกหน่อย และเอาตำแหน่งของยงยุทธมาให้นางฟ้าของผมแทน เชิญย่ะ เชิญตามสบายเลย ไปฝันเอาก่อนนะ เขาปฏิเสธกันมาเสียขนาดนั้น จบตอนที่หนึ่งของเลขาสาวเก็บตกกันแล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ และการกด Subscribe นะคะ คลิปนี้ป้านวลก็ลากันไปก่อนค่ะ พบกันในตอนที่สองของเรื่องเลขาสาวเก็บตกในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ